กำไรเดือนละแสนสำหรับแฟรนไชส์ที่จะเข้ามาจริงไหมครับพี่
จริงค่ะ เรามั่นใจเพราะว่าเรามี สาม อย่างก็คือครบง่ายเร็ว สินค้าครบขายง่ายแล้วก็โตเร็ว ท่านสามารถเริ่มธุรกิจได้ภายใน สาม เดือน
เริ่มได้ภายใน สาม เดือน เห็นกำไรภายในเดือนแรกอ่านี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับ วันนี้ครับวันนี้เหมาะมากๆครับสำหรับใครที่อยากจะลงทุนนะฮะผมเชื่อว่าการมองหาแฟรนไชส์ก็เป็นโอกาสหนึ่งฮะในการที่เราจะสามารถมีธุรกิจของเราเองได้ เพราะว่าแฟรนไชส์เนี่ยก็คือการที่เราสามารถหาประสบการณ์ หาความสำเร็จของแบรนด์ที่เราเลือกแล้วเราก็พร้อมที่สำเร็จและเติบโตไปพร้อมกับเขาครับวันนี้ครับขออนุญาตพามาพบกับโมเดลใหม่ของ OfficeMate ครับ OfficeMate นี้เริ่มต้นจากธุรกิจห้องแถวก้าวทะยานสู่ธุรกิจหมื่นล้านนะครับออกโมเดลสมัยก็คือว่า OfficeMate Plus ครับที่เอาประสบการณ์ในการทำธุรกิจกว่า ยี่สิบหก ปีฮะมาเป็นแฟรนไชส์กับพวกเราครับและสำคัญที่สุดเลยนะฮะมีสินค้ากว่า หกหมื่น เอส เค ยู ให้เราสามารถที่จะเอาไปขายได้นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าจะมีมากมายมหาศาลครับเขากล้าการันตีนะฮะบอกไว้ว่าสามารถเปิดได้ภายใน สาม เดือน และมีกำไรขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทนะครับกล้าการันตีขนาดนี้แล้วไปดูกันซิว่าจะทำได้จริงหรือเปล่าให้อะไรกับพวกเราที่เป็นนักลงทุนบ้างข้างในจะเป็นอย่างไรแล้วเข้าไปดูและพูดคุยกับผู้บริหารกันนะครับพี่ตุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณก้อง
นี่นี่พามาเจอพี่ตุ้ยนะฮะกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับ OfficeMate Plus ครับพี่อันนี้บอกเพื่อนๆเอาไว้ว่าจริงไหมฮะที่บอกว่ากำไรเดือนละแสนสำหรับแฟรนไชส์ที่จะเข้ามาจริงไหมครับพี่
จริงค่ะ กำไรขั้นต่ำที่เดือนละ หนึ่งแสน บาท เริ่มต้นตั้งแต่เดือนแรกเลยนะคะ
หนึ่งแสนบาทตั้งแต่
หนึ่งแสนบาทใช่ค่ะเดือนแรกที่เปิดร้านนะคะ
โอ้โหเดือนละแสนนี่มาจากยอดขาย
จริงแรก ประมาณ สี่แสน บาท
สี่แสนบาทสี่แสนบาทเนี่ยก็มีลูกค้ากี่คนนะครับเป็นบริษัทเป็นบริษัท
ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บริษัท
อ๋อแล้วมันจะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆด้วย
ใช่ค่ะ
งั้นนั่นหมายความว่ายอดขายเดือนละล้านนี่ไม่ใช่เรื่องยาก
ใช่ค่ะ เราพบว่าแฟรนไชส์เราสามารถทำตรงนั้นได้แล้ว
ภายใน
หนึ่งปี
หนึ่งปีโอ
นะคะ
้
เรามั่นใจนะคะที่เราจะเอาโมเดลแฟรนไชส์เนี้ยมานำเสนอให้กับนักลงทุนหรือผู้ที่จะมาเริ่มกิจการนะคะเพราะว่าเรามี
ครับ
สาม อย่างก็คือครบง่ายเร็ว สินค้าครบขายง่ายแล้วก็โตเร็ว
ครบก่อนอย่างนี้ครบไหมอย่างนี้นี่คือตึกแถวประมาณสองห้องได้ใช่ไหม
ค่ะ สองคูหานะคะ
อันนี้ประมาณสองคูหาครับ
ถ้ามีสินค้าเนี่ยที่เราคัดสรรที่เป็นสินค้าที่ขายดีแล้วกัน
ครับ
นะคะ ประมาณไม่เกิน สามพัน เอส เค ยู แต่มันจะครบได้ยังไงนะคะ เพราะว่าเนื่องจาก OfficeMate เนี่ยเรามีสินค้าที่ back up ทั้งหมดกว่า หกหมื่น รายการ เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์สำหรับภาคธุรกิจนะคะ ก็คือลูกค้าที่เป็นกลุ่ม บี ทู บี ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียน เครื่องใช้สำนักงาน ไอ ที เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์โรงงานก็มีนะคะ
ครับ
อุปกรณ์ทำความสะอาดที่คลังสินค้าเรามีสินค้าสต็อกไว้พร้อมส่งเลย หกหมื่น item ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่ในร้านนี้ทั้งหมดเราสามารถทำออเดอร์ออนไลน์กันได้
เออ
แล้วก็ OfficeMate เนี่ยจะ Delivery สินค้าให้กับลูกค้าเนี่ยทั่วประเทศเลย
นั่นหมายความว่าในเนี้ยแม้ว่าจะไม่ไม่ครบ หกหมื่นแต่ว่าลูกค้าของผมสามารถเข้าดูในออนไลน์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นผมในฐานะแฟรนไชส์ผมก็ไม่ต้องสต็อกสินค้า
ไม่ต้องสต็อกสินค้า อันนี้หมดกังวลไปเลยนะคะ
ฮะ
เงินไม่จม
หนึ่งครบ
สอง ขายง่าย ถามว่าเกิดจากอะไรนะคะเอ่อ OfficeMate เราปัจจุบันนี้ ยี่สิบหก ปีละ เราไม่ได้เติบโตจากธุรกิจที่เรียกว่าเฉพาะหน้าร้านอย่างเดียว เรามีหลาย ๆ ช่องทางในการเติบโต คือไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการทำ direct sale ทำ call center telesales นะมี catalog sales ด้วย ดังนั้นเนี่ยการขายของเราไม่
ครับ
limit เลย ถึงแม้ว่าเราจะเปิดหน้าร้าน เราก็สามารถไปพบลูกค้าได้ เอาสินค้าไปเสนอได้ มีแคตตาล็อกให้นะคะ มีโปรโมชั่น มีช่องทางการขายต่างๆ แล้วก็ถึงแม้ว่าวันนี้โลกยุคใหม่นะคะ social commerce มาแรง ร้านเราก็สามารถขายสินค้าผ่านระบบโซเชียลได้นะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook ไลน์ ตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากๆ
อันนี้คือเสน่ห์ของ บี ทู บี นะฮะ นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องรอให้ลูกค้าเดินมาหาเราอย่างเดียว เราสามารถไปเปิดตลาดเองได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และตลาดของเราก็คือ SME ทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าเข้าใจหรือว่าถูกใจบริการของเราเนี่ยการใช้สินค้าของกลุ่มนี้ถือว่าเป็นการใช้สินค้าที่ต้องซื้อซ้ำอยู่แล้วซื้อกับคนที่มีความน่าเชื่อถือนะคะมีการรับประกันสินค้า
เออ ครับ
ราคายุติธรรม แล้วก็มีโปรโมชั่น service ที่ดีตรงนี้ก็สามารถที่จะช่วยให้เติบโตไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าเราสะสมลูกค้าไปเรื่อยๆ
ข้อที่สาม
ข้อที่สามก็คือว่าโตเร็ว คำว่าโตเร็วหมายถึงว่าถ้าหากว่าเราสะสมฐานลูกค้าไปเรื่อยๆนะคะ OfficeMate มีระบบ ซี อาร์ เอ็ม ที่จะไว้คอยดูฐานข้อมูลลูกค้านะคะ ท่านสามารถที่จะทำการตลาดเป็นแบบ personalize หรือ customize มีความเข้าใจในความต้องการของลูกค้าไม่ว่าชอบซื้อสินค้าอะไร ความถี่แค่ไหนนะคะ มีพนักงานกี่คนนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะจัด assortment สินค้าให้ตรงกับตรงนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของจำนวนหรือไซส์หรือภูมิภาค หรือประเภทธุรกิจของลูกค้ายกตัวอย่างเช่น สมมุติเรามีลูกค้าเป็นร้านอาหาร เราก็มี assortment ของร้านอาหารที่จะเอาไปใช้อย่างเช่นตอนนี้ delivery มาแรงนะคะ food packaging OfficeMate ก็มีบริการให้หมดเลยนะคะ
มีแพคเกจจิ้งร้านอาหารด้วย
มีค่ะ non plastic ด้วยนะคะ
ฮะ โอ้
เอ่อ recycle ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมีสินค้าเปลี่ยนแปลงใหม่ตลอดเวลาที่เข้ากับสถานการณ์เข้ากับกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าที่แฟรนไชส์เนี่ยไปไปอยู่ในภูมิภาคนั้นหรือ
ฮะ ครับ
location นั้นๆ
นั่นหมายความว่าภูมิภาคไหนมี SME ที่เป็น industry ไหนมีหมด
ค่ะมั่นใจว่าสามารถโตไวได้ เนื่องจากว่าเรามีทีมสนับสนุนด้านหลังนะคะ ที่คอย support แต่เดิมเนี่ยถ้าไม่มีแฟรนไชส์ OfficeMate เนี่ยการที่เราเปิดธุรกิจแบบนี้แล้วทำแบบนี้เนี่ยเราต้องไปสร้าง เยอะมากนะคะ Infrastructure ทั้งคลังสินค้า
ครับ
ทั้งการเก็บสต็อก ทั้งการการันตีสินค้า ซึ่งตรงนี้เอ่อระบบแฟรนไชส์ตรงนี้จากประสบการณ์ OfficeMate เราตอบโจทย์นั้นให้หมดเลย ดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าการที่แฟรนไชส์ได้มาใช้สิ่งที่
ก็
OfficeMate ได้สร้าง infra ตรงนี้เอาไว้ให้แล้วเนี่ยทำให้เขาเติบโตได้ไม่ไม่สิ้นสุด
นี่ต้องเรียนถามครับในสถานการณ์เช่นนี้ครับควรเปิดหรือไม่อย่างไรมีความเสี่ยงไหมครับ
ค่ะ การลงทุนเริ่มธุรกิจใหม่ๆสำหรับแฟรนไชส์ก็มีแฟรนไชส์หลายท่านนะคะปรึกษาเข้ามาพูดคุยเข้ามาเหมือนกันว่าเอ๊ะจะเสี่ยงไหมเขาตัดสินใจดีไหมก็ต้องเลือกกันนะคะว่าจะไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่เอาเงินมาลงทุนในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะคะลูกค้าก็เปลี่ยนเยอะเราจะเลือกเอ่อธุรกิจประเภทไหนดีสำหรับเราเองเราแนะนำว่าให้มองธุรกิจที่มันยั่งยืนหน่อยที่ไม่ใช่หวือหวาสินค้าที่จำเป็นอุปโภคบริโภคสำหรับภาค บี ทู ซี มันก็คงมีเยอะแล้วสำหรับ
ครับ
บี ทู บี เรามองว่าตอนนี้เราน่าจะเป็นคำตอบที่ดีให้ได้นะคะแล้วก็มีความเสี่ยงไม่สูงมากนัก
อ๋อ ครับ ก็การลงทุนทุกชนิดมีความเสี่ยง
ใช่ค่ะ
ในวิกฤตมีโอกาส ถ้าเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเติบโต ภาค SME ก็ต้องใช้อุปกรณ์สำนักงาน
ใช่ค่ะ
ก็เติบโตคู่กับ SME
ใช่ค่ะ
อ่า พี่ตุ้ยครับ อันนี้ขอปรึกษาในฐานะแบบโอ้ตอนนี้ผมว่าเพื่อนๆ อยากจะลงทุนแล้วแหละ อยากจะเปิด OfficeMate Plus แล้วแหละ ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ OfficeMate Plus เราจะมีความมั่นคงปลอดภัยยั่งยืนไหมครับ
ค่ะ รูปแบบของแฟรนไชส์ OfficeMate Plus เนี่ยก็อยู่ในธุรกิจของ OfficeMate นะคะซึ่งเป็นบริษัทในเครือ
ครับ
Central Retail เอ่อเรามีประสบการณ์ในธุรกิจนี้กว่า ยี่สิบหก ปีแล้ว
เปิดมา ยี่สิบหก ปี อยู่ในกลุ่มของ
ใช่ค่ะ
Office Mate แล้วก็อยู่ในกลุ่มเซ็นทรัล
Central Group Retail ค่ะ
อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีประสบการณ์มากมายแน่นอนนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าใครอยากจะลงทุนเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
OfficeMate Plus ที่เป็น บี ทู บี หรือขาย
ค่ะ
บี ทู ซี ก็ได้ เป็นร้านแบบเนี้ยเดี๋ยวรู้กันนะครับ อยากจะเปิด OfficeMate Plus เนี่ยต้องมีทุนกี่บาทครับ
สองจุดเก้า ล้านบาทใช่ค่ะ
สองจุดเก้า ล้านบาท
ค่ะพื้นที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ตารางเมตรค่ะ
ก็ประมาณตึกแถว หนึ่งคูหาอ๋อหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เลย
หนึ่งคูหาค่ะ ใช่ค่ะ
สองจุดเก้า ล้านบาทถ้าอยากเปิดใหญ่ขึ้นก็แล้วแต่เรา
ใช่ค่ะ เราก็จะไปดูให้นะคะแล้วก็สำหรับพื้นที่เองถ้าหากว่ามีพื้นที่นะคะเราก็จะช่วยเข้าไปประเมินศักยภาพของพื้นที่นั้นให้แต่ถ้าไม่มีนะคะเรามีทีมงานที่จะทำการช่วยดูให้นะ
ครับ ครับ อยากจะเปิดแต่ไม่มีพื้นที่
เราช่วยหาให้
ช่วยหาให้ด้วย อยากจะเปิดแต่ยังไม่มีเงิน
ก็เราก็ติดต่อแบงค์ให้
ติดต่อแบงค์ให้ได้ทุกอย่าง
<laughs> ใช่ค่ะ
อยากจะเปิดมีเงินแล้ว กู้มาแล้ว มีพื้นที่แต่ยังไม่มีลูกค้า
ก็เรามาทำการตลาดร่วมกันนะคะอันนี้ก็จะมีรูปแบบของการทำการตลาดตั้งแต่ช่วงเปิดร้านเลยเรามีเทรนนิ่งให้ทีมงานก่อนที่จะเปิดร้านได้เราใช้เวลาอบรมในเวลาสามเดือนที่เราจะเปิดร้านกันเนี่ยก็รวมถึงการก่อสร้างร้านการอบรมด้วย
เหมาะสำหรับใครครับ ควรจะมี character แบบไหนคนที่จะลงทุนกับ OfficeMate Plus ครับ
คือคนที่มีความสนใจในเรื่องของการทำธุรกิจแบบ บี ทู บี อาจจะมีประสบการณ์ที่ทำธุรกิจมาอยู่แล้วนะคะ มาขยายเข้ามาที่ category นี้นะคะคือในเงินลงทุน
อืม
สองจุดเก้า ล้านบาทเนี่ยจะดูว่า เอ๊ะ เราได้อะไรบ้างนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วก็คือระบบที่เราวางไว้ให้นะคะเป็นระบบที่ต้องบอกว่าเราเอาประสบการณ์กับการทำธุรกิจ
อืม
OfficeMate มายี่สิบ
ครับ
กว่าปีนะคะ มาเป็นทางลัด shortcut ให้ท่านสามารถเริ่มธุรกิจได้ภายใน สาม เดือน
สามารถเริ่มได้ภายใน สาม เดือน เห็นกำไรภายในเดือนแรก ซึ่งหมายความว่า สองล้านเก้า วันนี้ คุ้มไหมครับพี่
คุ้มสุดๆเลยค่ะ
เออคุ้มแน่นอนใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ต้องเรียนถามครับ รู้แล้วว่าเหมาะกับใคร รู้แล้วว่าใช้เงินเท่าไหร่ ควรจะไปเปิดที่ไหน ภูมิภาคใด จังหวัดไหนบ้างครับ
ช่วงนี้นะคะเราเปิดรับทั่วประเทศก็ยังเปิดรับอยู่ โดยที่เราจะดูศักยภาพตามขนาดธุรกิจของจังหวัดนั้นๆ บางจังหวัดเปิดได้หลายสาขา บางจังหวัดถ้าเล็กหน่อยก็จะเปิดน้อยหน่อย ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะได้เป็นเขาเรียกว่าคำนวณตามความเหมาะสมนะคะของกำลังซื้อของลูกค้าด้วย
ครับ
เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า สาขาต่อจังหวัดนะคะ
อ๋อ นั่นหมายความว่าที่ใดมี SME ที่ใดมีผู้ประกอบการ
มีธุรกิจเยอะ
มีสิทธิ์ไปเปิดได้ แล้วแต่ขนาดและจำนวนคน ตอนนี้ฮะ หลายท่านสนใจ อยากจะเติบโตเคียงข้าง SME ไทยแล้วแหละ อยากจะติดต่อ OfficeMate Plus เพื่อเปิดเนี่ย ต้องติดต่อที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ เรามีข้อมูลที่เกี่ยวกับแฟรนไชส์ตัวนี้นะคะ อยู่ในเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอฟ เอ็ม พลัส ดอท คอม
ครับ
นะคะ หรือถ้าหากว่าอยากที่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เรานะคะ สามารถโทรเข้ามาหรือไลน์เข้ามาแชทคุยกับเราก็ได้ค่ะ
ครับ อ๋อ โทรเข้ามาได้ เชิญเข้ามาได้แชทก็ได้
ใช่ พร้อมเสมอค่ะ
พร้อมเสมอนะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะเติบโตไปพร้อมกับ
ใช่ค่ะ
SME ทั่วประเทศไทย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ แฟรนไชส์มีหลากหลาย category ให้เลือกนะครับ และนี่ก็มีอยู่ในจำนวนที่ไม่มากจริงๆนะฮะ ภารกิจของประเทศก็คือว่าอยากให้ SME ไทยเติบโต นั่นหมายความว่าถ้าอยากให้ SME ไทยเติบโตเนี่ย OfficeMate ก็พร้อมจะเติบโตคู่กับ SME ไทยครับ และนี่คือธุรกิจจริง และนี่คือโอกาสที่อาจเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนครับ